พอใช้อย่างนี้ปุ๊บจะเปลือง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาทุกท่านมาดู โรงเก็บฟางนะครับของคุณพ่อเอวนะครับ
อืม
พ่อเอวคุณพ่อแนะนำหน่อยครับว่าโรงเก็บฟางนี้บรรจุได้ประมาณกี่ก้อนครับนี่
โรงเก็บฟางอันนี้ประมาณพันห้าร้อยก้อนครับ
พันห้าร้อยนะครับ
ครับ
พ่อใช้เสากี่ต้นครับนี่
เสาแปดต้น
เสาหน้าห้าใช่ไหมครับ
เสาหน้าห้าครับ
มันเป็นเสาปูน
เสาปูน
สูงเท่าไหร่ครับนี่ความสูง
สามเมตรห้าสิบ
อ๋อสามเมตรห้าสิบ
ครับ
แล้วก็ใช้เป็นเหล็กใช่ไหมครับพ่อ
ไปใช้เป็นเหล็กครับคำบนเป็นสันไทย
ข้างบนก็เป็นสันไทย
สันไทยเหล็กประมาณสามหมื่นสามหมื่นห้าพันสามร้อย เหล็กนะครับ
อืมครับ
สันไทยก็ประมาณ สามหมื่น
สามหมื่น
ครับ
อ่าคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
เบ็ดเสร็จแล้วประมาณหกหมื่นครับนี่
ประมาณหกหมื่นนะครับท่านผู้ชม
ครับ
โอ้เนี่ย พ่อพ่อมายืนตรงนี้นะครับ หกหมื่น โอ้ แล้วแล้วฟางนี้พ่อ อัดเองเหรอครับ
ปีนี้ซื้อมาแพงมากเลย
โอ้แพงใช่ไหมครับพ่อ
<laughs> ก้อนละสามสิบห้า
ตัวละสามสิบห้า
ครับ
โอ้นี่ขนาดช่วงแบบช่วงเก็บเกี่ยวแล้วนี่สามสิบห้า
สามห้าครับ
แล้วแล้วถ้าแบบอ่าสัก
ถ้าถ้าเรามีมีข้าวมีฟางเองเขาก้อนละสิบสิบสิบสี่บาท
สิบสี่
ถ้าจ้างคนคนบรรทุกอีกก้อนละสิบบาท
โอ้ก็ต้นทุนก็เยอะเหมือนกัน
การเยอะครับ
อ๋อปีนี้
พี่น้องแต่มีฟางพี่น้องเลี้ยงวัวได้เลยไม่ต้องลำบากตอนหน้าฝน
ไม่ต้องลำบาก
ครับ
ยิ่งถ้ามีเยอะยิ่งดีเพราะว่าตอนนั้นจะหา
การมีเยอะยิ่งดี หา
ราคาจะ
ก้อนก้อนละหกสิบก้อนละแปดสิบ
<laughs> ยังยังหาหาซื้อใช่ไหมครับพ่อ
ครับหาซื้อโอ้ปีที่แล้วผมหมดไปหลายหมื่นกัน
อืม
หลายหมื่นนี่นี่ รู้สึกประมาณสัก เกือบหกหมื่นนั่นนี่
โอ้หกหมื่น
ครับ ซื้อมาก็คูณเองพันห้าร้อยก้อนคูณด้วยสามสิบห้าเป็นเท่าไหร่
ครับ
หลายหมื่น
อ่านั่นนะครับท่านผู้ชม ก็ฟางนะครับสวยๆนะครับเนี่ยนะครับ
ฟางกำลังฟางชุดนี้สวย
ครับแล้วก็โรงเก็บก็ หกหมื่นกว่านะพ่อ
ครับ
หกหมื่นกว่านะครับเนี่ยนะครับบรรจุได้
พัน
พันกว่าก้อนนะครับท่านผู้ชม
พันบาทก้อนครับ
อ่าท่านใดอยากทำก็หรือจะทำคอกวัวก็ได้แต่ว่า ลงทุนเยอะไป <laughs> ถ้าถ้าคอกวัว
ลงตัวนี้ไป
อ่าเหมือนพ่อบอกว่าเอาแค่ให้มันหลบฝนก็พอแล้วคุณพ่อครับอ่าในเรื่องของการทำคอกวัวนี้เรา วัสดุอุปกรณ์เราควรจะใช้แบบไหนเป็นเหล็กไหมหรือใช้แบบที่เราหาได้
ไม่ คือถ้าว่าหนึ่งเราต้นทุนเราน้อยเราหายูคานะครับพี่น้อง
ยูคา
ยูคาแล้วก็หาต้นต้นเสาเสาก็หาต้นที่พอประมาณอ่ะ เรามามาทำเป็นชั่วคราวไปก่อน
อืม อืมครับ
ถ้าเรามีต้นทุนเราก็เริ่มเริ่มใหม่เราทำเป็น
เนี่ยนะครับ
หาเหล็กก็ได้อะไรก็ได้มาทำ
อืม เนี่ยของพ่อก็ใช้ไม้สองไม้สอง
ก็ ผมใช้สังกะสีเก่าๆนี่มาเป็นพื้นของการราง
เนี่ยราง รางก็ใช้สังกะสี
<laughs> สังกะสีเก่า
เออเหมือนเหมือนเหมือนรางรางทำรางน้ำฝนเนี่ยเราก็ทำ
ครับ แต่
ใช้แผ่นหนึ่งเลยใช่ไหมพ่อ
ครับแผ่นหนึ่งครับ
ต่อกันเลยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ครับ หนึ่งมันเวลาสังกะสีมันไม่รั่วเนี่ยมันก็ดีเทอาหารกินบนนี้เลยสบายมันไม่ไม่ไม่
อืม
มันไม่ขาดมันไม่เปลืองเพราะมันอยู่ใน
ครับ
ขอบของเขาเองถ้าใส่อย่างอื่น
อืม
พอมันจะหกพอดึงกินปุ๊บหกนี่อย่างนี้มันไม่หกคือวัวจะกินหมดเกลี้ยงเลย
กินหมดเกลี้ยง
ครับ
อืมนะครับ
กระดุมกินฟาง
โน่นะครับโอ้ ลามันนะครับสีแดงอย่างดีเลยนะครับ แต่ถ้า คอกประมาณนี้นี่ ลงทุนเท่าไหร่พ่อ ถ้า
นี่ประมาณนี้อันนี้ประมาณตกเกือบเกือบเกือบสามหมื่นเลย
วันนี้ยาวประมาณ
ยาวประมาณ
สิบเมตรได้ไหมพ่อ
โอ้สิบเมตรไม่อยู่หรอครับ
สิบสิบห้า
คือสิบห้าเมตร
ประมาณสามหมื่น
ครับ
พ่อก็ใช้สังกะสีเก่าด้วยนะครับนี่
ทางสีเก่า
ไม่ต้องใช้ดีมากมายคอกวัว
แล้วครับตอนนี้มากมา ก็ อย่าให้มันรั่วพอแล้ว
อย่าให้มันรั่วนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ให้มันกันฝนได้ แล้วเวลาช่วงพายุฤดูร้อนมีปัญหาไหมครับพ่อ
ไม่มีปัญหาครับเพราะเรา ก็เราทำให้มันอยู่ในไม่ใช่ว่าเรา
อืม
เปิดหน้ามันนะเราให้มันเป็น
ครับ
นี่แหละลักษณะที่เห็นอยู่นี่นะครับพอมันลมมาก็มัน
อืม
คือไม่สูงมากพอดีหนึ่งทำอย่างน้อยรถไถเข้าได้
ให้มันพอดี อ๋อรถไถ
เวลาปุ๋ยมันดันปุ๋ยไปไว้ให้ให้เขาเขากรอกนี่ผมดันเพิ่งเสร็จเมื่อวานซืนนี้
อ๋อ เนี่ยเราขับรถไถเข้าไปเลยเนาะพ่อ
ครับเข้าไปเลยครับ
โอ้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เราก็ไปทางนู้น
คือเราเราไม่ต้องไอคนที่มาเราจ้างเขามามันก็สบายไม่ต้องไปขุดปุ๋ย
ครับ
ดันเสร็จกองเสร็จใส่ถุงอย่างเดียวครับถุงละสิบบาทเทให้พร้อม
อืม
นู่นดูเต็มทุ่งนา
ดันก็ไปไปตากแห้งไว้ตรงนู้น
ครับ
แล้วก็กรอก
ครับครับ
อ๋ออันอันนี้ตรงนี้พ่อก็จะ
หรือผมจะรื้ออันนี้รื้อ
อ๋อรื้อเหรอครับ
จะรื้อออกครับ
อ๋อจะรื้อออก
ครับ
โอเคครับท่านผู้ชม
พอมัน
อ่า
เพราะว่าตอนนี้น้ำมันไหลลงนี้มันต่ำ
อ๋อมันต่ำ
ครับมันต่ำ
เนี่ยนะครับเป็นแนวทางนะครับการทำคอกนะครับไม่ต้องลงทุนมากมายนะครับใช้อุปกรณ์
ครับอย่างเสาด้วยเสาแค่นี้เองใช้ได้เลย
ที่เราหาได้ ยังยังยังเลี้ยงวัวได้เป็น ไม่รู้กี่ปีแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งหลายปีนะ
โอเคครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ